รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวย และที่นี่เองก็ถือว่าเครื่องปั้นดินเผาของเขาเนี่ยมีการส่งไปขายนะตามท้องตลาดทั่วประเทศเลยนะคุณผู้ชมครับ และตอนนี้เรายืนอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาบ้านมอญครับ
อยู่กับหนุ่มมอญสุดหล่อนะพี่เอกหรือว่าคุณเอกลักษณ์กษามกรค่ะ
<laughs>
วิทยากรประจำพิพิธภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาบ้านมอญสวัสดีค่
ครับผม สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับวันนี้แต่ง
ะ
ครับ
กายเป็น
เป็นหนุ่ม
ชุดมอญ
ชุด
มอญ
เลยหนุ่มมอญ
มอญเลยใช่
ค่ะ
ปกติแล้วคนที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีพื้นเพเป็นเขามาตั้งรกรากใช่ไหมฮะเดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟังสักนิดนึง
ครับผม ใช่ครับใช่ใช่คือของเราเป็นคนไทยเชื้อสายมอญครับผมคือซึ่งกว่าสองร้อยปีแล้วเนี่ยเหมือนเราเดินทางมาตามลำน้ำแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็มาหยุดพักค้างแรมที่เนี่ยเรามาเจือดินเหนียวซึ่งมันสามารถที่จะทำประกอบอาชีพได้อย่างที่รู้กันก็คือชาวมอญเนี่ยอ่าถนัดในการทำเครื่องปั้นดินเผาอยู่แล้ว
อ ม อืม
อ๋
โอ้โห
เราก็เลยลองนำดินเหนียวตัวนี้เนี่ยมาทำดูว่าเฮ้ยสรุปว่ามันใช้ทำเครื่องปั้นดินเผาได้
ค่ะ
ครับ
เราก็เลยลงหลักปักฐานที่นี่กว่า สองร้อย ปีแล้ว
โอ้โฮ สองร้อย กว่าปี สืบทอดมานานมาก
และสองร้อยกว่าปีเนี่ยที่อยู่ที่นี่มันก็จะต้องมีการเริ่มสืบทอดมาในเรื่องของฝีไม้ลายมือการปั้นเครื่องปั้นดินเผา
ใช่ครับใช่ ใช่
ตอนแรก ๆ เลยเนี่ย มันจะไม่ได้มีลวดลายเยอะขนาดนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่เลยครับ ใช่ คือผลิตภัณฑ์ช่วงแรกเราจะใช้เหมือนแบบผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในครัวเรือน
อืม
อาจจะเป็นพวกอ่างรองน้ำข้าว
ครับ
หวดนึ่งข้าว
อืม
พวกครก
อืม
อย่างเงี้ยครับ แล้วก็อาจจะเป็นอ่างล้างเท้าก่อนขึ้นบ้าน
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะเป็นโอ่ง
อืม
อืม
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้มีการต่อยอดไปเป็นผลิตภัณฑ์อื่น ๆ อีกบ้างไหมคะ?
ใช่ครับ คือจะต่อยอดเรื่อง อ่า จากผลิตภัณฑ์ในรูปแบบ คือจะเพิ่มในส่วนของการ อ่า ลวดลาย
ค่ะ
จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยเราจะเพิ่มในส่วนของปริ อ่า ขนาดที่ใหญ่ขึ้น
ครับ
ตกแต่งสวนบ้าง
อ๋อ
หรือไม่ก็คือตัก อ่า ใช้ตกแต่งบ้าน
อ
อย่างบ้านเรือนืไทยอย่างเงี้ย
ม
ก็จะ
ค่ะ
ครับผม
มาสั่งที่เป็นโอ่งชิ้นใหญ่ให้แกะสลักลายไทย
อืม
พี่เอกครับเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าที่เนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วก็เปิดให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับก็คือเราเปิดให้ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าอาจจะเป็นนักศึกษาต่างๆเนี่ยเดินทางเข้ามาดูงาน ในนี้คือเราให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างครับ
เราก็จะส่งต่อภูมิปัญญาที่เราสืบต่อกันมากว่า สองร้อย
อือฮึ
ปีของของชาวมอญในการปั้นนะ
ค่ะ
ครับ
ครับผม รวมถึงคือหลังๆเนี่ยมันอาจจะมีกระแสในส่วนของการอนุรักษ์ภูมิปัญญา
ครับ
ทางโรงเรียนแต่ละโรงเรียนก็จะมอบหมายให้นักเรียนเนี่ยทำรายงานบ้าง หรือไม่ก็คืออย่าง
อืม
อ่า อย่างที่ ที่เห็นด้านหลังเนี่ยเราก็จะมีทางทีมงานผู้สูงอายุเข้า
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
มาศึกษาอาจจะเป็น guideline ในการประกอบอาชีพ
โอ
อื้ ม
ขนาดนี้เลยนะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
คุณเฟสคุณเห็นไหมว่าตั้งแต่เราเดินทางเข้ามาละแวกเนี้ยสองข้างทางคือเยอะ
ผมครับ
จะเป็นเครื่องปั้นดินเผาทั้งหมดเลยนะ
มาก
แสดงว่าทุกคนที่นี่ หรือว่าส่วนมากเขาประกอบอาชีพนี้เหรอคะ?
ใช่ครับ คือใน ใน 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 อ่า ประชากรของหมู่หนึ่งเนี่ยมากกว่า
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์จะทำ
ครับ
ทำเครื่องปั้นดินเผาทั้งนั้น
อืมแล้วแสดงว่าความรู้ที่พวกเขาได้
ครับผม
กว่าที่จะทำเครื่องปั้นดินเผามาได้ก็คือสืบทอดมาจากตระกูลของพวกเขาเอง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ๆ
อืม
อ๋อ คุณน่าสนใจมากๆเลยนะรายการในวันนี้นะคุณผู้ชม
น่าสนใจไหม
แล้วก็ด้านในเนี่ยตอนนี้เขารอเราไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ที่นี่เป็นนิทรรศการด้วยเขามีการจัดนิทรรศการให้ความรู้
ค่ะ
เป็นแหล่งเรียนรู้เป็นพิพิธภัณฑ์ เราจะได้เห็นเลยว่าที่นี่เนี่ยความเป็นมาเป็นยังไง มีความสำคัญยังไง และก็ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยวันนี้เขามีมาโชว์ด้วยนะ เห็นว่าที่นี่เครื่องปั้นดินเผาก็เป็นสินค้าโอท็อปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ค่ะ เดี๋ยวพี่เอกจะพาเราพร้อมกับคุณผู้ชมไปดูด้านในพร้อมกันเลยถ้าพร้อมแล้วตามไปเลยนะค่ะ
อืม เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเลยนะ ทั้งสามคนตามมาเลย
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ในบริเวณพิพิธภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาที่นี่แล้วนะบ้านมอญ มีทั้งประวัติความเป็นมาของที่นี่รวมถึงความเป็นมาของเครื่องปั้นดินเผาด้วย
ถูกต้องครับพี่เอกเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าที่นี่เป็นนิทรรศการด้วย อันนี้คือเล่าความเป็นมาเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ่ะที่นี่เล่าอะไรบ้าง แล้วก็ถ้าสมมติใครที่เดินทางเข้ามา เพราะว่าที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้ด้วย เขาจะได้อะไรจากที่นี่บ้างครับ
ก็คือตรงนี้ต้องอ้างอิงก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยตำบลบ้านแก่งเนี่ยเราเคยเป็นอำเภอเก่าก่อนอำเภอ
ค่ะ
ครับ
บ้านแก่งมาก่อน ซึ่งก็จะมีทั้งสองชาติพันธุ์ทางด้านขวาคือจะเป็นของไทยดำ
ค่ะ
แล้วก็ของเราเองก็คือจะเป็นของชาวมอญนะครับผมมุมนี้จะเป็นนิทรรศการเกี่ยวกับชาติพันธุ์ที่เคยอาศัยอยู่ในตำบลบ้านแก่ง
อืม ค่ะ
ซึ่งมุมนี้เนี่ยเราก็จะนำพวกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยมาจัดแสดงด้วย
ครับผม
ซึ่งจะ
อ๋อ
อ๋อ
เห็นว่ามีโอ่งเนี่ยก็คือจะมีลายเซ็นเหมือนกับเป็นธรรมเนียมว่าผู้นำหรือว่าท่านบุคคลสำคัญที่มาที่นี่เนี่ยจะต้องลงชื่อลงบนโอ่ง
จริง
ก็ปี ห้าเก้า ครับ ยี่สิบสองกรกฎาคม
ครับ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เราได้มีโอกาสรับเสด็จสมเด็จพระเทพเป็นการส่วนพระองค์
ค่ะ
คือทางนี้โอ้ยขนลุก
ค่ะโอ้โฮขนลุกเลยนะคุณผู้ชม
เนี่ยพูดมาผมแบบ ยี่สิบสี่
ค่ะ
ชั่วโมงรู้ล่วงหน้า
ใช่ครับ แล้วก็คือทุกภาคส่วนทั้งในส่วนของนายกเอง
ค่ะ
ทั้งในส่วนของท่านผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่รุ่งโรจน์เองนะครับ
ครับ
เราก็คือระดมสรรพกำลังในการเคลียร์พื้นที่ในการจัด
ค่ะ
ก็คือจะเป็นจุดที่เป็น อ่า จุดศูนย์สาธิต ตรงนั้นคือจะเป็นที่รับบุคคลสำคัญ
ครับ
อืม
วันที่พระองค์ท่านเสด็จเนี่ยก็จะทรงได้ลงลายพระหัตถ์ไว้
ครับผม
ค่ะ
ใบหนึ่งเนี่ยเราน้อมเกล้าถวายที่พระตำหนัก พระตำหนักที่อุทัยธานี
ครับ
แล้วก็ใบหนึ่งเนี่ยเราเก็บไว้เป็นสิริมงคลที่บ้านของผู้ใหญ่รุ่งโรจน์
อืม นะ
น่าสนใจมากๆกับเรื่องราวแบบนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราด้วยนะชาวจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็บ้านมอญที่นี่
ใช่ครับ
ค่ะ
ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมมาดูผลิตภัณฑ์กันบ้างดีกว่า
ครับผม
โอ้โฮ
เพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่นี่เนี่ยมีเยอะมาก
ตรงนี้น่า
ใช่ครับ
มีหลายชิ้น
สนใจคุณ คุณดูกระถางต้นไม้
กระถางเก๋ด้วยนะ
กระถางเก๋มากค่ะ
คุณลองหยิบมาซิ ถ้าคุณระวังนะ
อุ๊ยคุณหนักอะ <chuckles> ดูเป็นกระ
ห้ามแตกนะ
<laughs>
ถางแล้วก็จะมีที่
จะเป็นสองส่วนครับ
รองน้ำข้างล่างคุณดูเป็น
อืมใช่ครับ
โอ
ทรงที่กำลัง้ฮิตกัน
จริงเหรอ เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะ
ใช่ค่ะ สีแดงด้วยคุณสีแดงทอง
นี่ครับคุณผู้ชมก็เป็นกระถางต้นไม้ที่เขามีการออกแบบดีไซน์ขึ้นมานะครับ ให้แบบสามารถใส่น้ำไว้ด้านล่างด้วย เพื่อที่จะเก็บความชื้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ต้นไม้เนี่ยโตแบบนี้เนี่ยก็มีการจำหน่ายเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ ใช่
ราคานี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้ตั้งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
อุ้ยไม่
โอ้
บาทต้อง
แพงเลยนะ
ไม่แพงเลย
ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ไปอาจได้รับการพัฒนาในโครงการไทยเด่น ซึ่งจะเป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์ต่อหนึ่งจังหวัดที่ได้เข้าร่วมโครง
ครับ อืม
ค่ะ
การบ้านมอญเราก็ได้รับการคัดเลือกก็คือต้องการที่เหมือนกับจะเน้นเป็นในส่วนของของที่ระลึก
ครับ
อ๋
ครับ
อ่าฮะ ทางโครงการก็เลยออกแบบใน
อ
ในลักษณะนี้ว่า เฮ้ย เป็นกระถางแก้มลิงไหม ก็คือเหมือนกับไอ้ตัวข้างล่างเนี่ยเป็นตัวเก็บน้ำ
เก็บกักน้ำนะ
ครับ
ใช่ครับ คือปลูกต้นไม้คือเหมือนกับมัน มันตอบโจทย์ชีวิตความวุ่นวายในเมืองกรุง อาจจะหยุดแค่วันอาทิตย์วันเดียวอะไรเงี้ย อาจจะมีวันอ่า
นี่
สักประมาณ ห้าหก วันในการดูแลต้นไม้หนึ่ง
นี่
อื้อ
ครั้ง
ไงกว่าที่เขาจะคิดผลิตภัณฑ์ขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งเนี่ย
ฮือ
มันจะต้องมีการแบบคิดเยอะอะ
ระดมนะ ครีเอต เยอะมากๆ
อ่า create เยอะมาก
ใช่ครับ
นี่ค่ะ
เลยนะคุณผู้ชม
ผม
มีผลิตภัณฑ์อื่นอีก
แล้วก็ นอกเหนือจากตรงนี้ก็ยังมีเครื่องปั้นดินเผาอีกหลายประเภท
ค่ะ
แล้วก็ยังมีนี่เลยสิ่งสวยๆงามๆ เดี๋ยวให้อ่าพี่เอกของเราแนะนำสักนิดนึงครับ ผลิตภัณฑ์ของเรามีอะไรกันบ้าง
ได้ครับ ก็คืออันนี้เนี่ยต้อง ต้องอ้างอิงนิดนึงว่าเราได้ตราสัญลักษณ์จากที่เข้าร่วมโครงการ ซี วี หมู่บ้านอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของกรมส่งเสริม
ครับ
ค่ะ
อุตสาหกรรม ซึ่งเขาก็จะออกแบบคือออกแบบตราสัญลักษณ์เนี่ยที่เป็นอัตลักษณ์ของของตำบลเราเลยนะครับผมก็คือของเราเนี่ยจะเป็นอำเภอเก่าบ้านแก่งแหล่งเครื่องปั้นยึดมั่นพระมณฑปขนบประเพณีตั้งโตบซึ่งมัน
อืม ครับ อืม โอ
โอ้โ
จะบ่งบอกความ
้
ฮ
เป็นมอญ อ่า มีโอ่งนะ มีไทยดำนะ
ค่ะ
แล้วก็มีมณฑปที่
นี่ไง
บรรจุ
เป็นโลโก้แบบ
อาใช่
เหมือนโลโก้แบบนี้
นี้เลยใช่ไหมพี่
ๆใช่ เราก็จะเอาต่อยอดด้วยการที่ใช้ อ่า ลายอัตลักษณ์ตรงนี้เนี่ยมาใช้ในการทำของที่ระลึกจำหน่าย
นี่ค่ะ
ครับผมสวยงามมากๆมี
เป็นกระเป๋าแบบนี้ก็สวยงามนะคุณ
ใช่ครับ
กระเป๋ามีเสื้อนะครับแล้วก็มีของชำร่วยอีกมากมายใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับ
นี่พี่เอกก็ก็พามาดูแล้วนะคุณผู้ชมแล้วก็พามาดูเครื่องปั้นดินเผากันบ้าง
ครับผม
ที่นี่เนี่ยเครื่องปั้นดินเผาเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว
ค่ะ
หนึ่งเลยลวดลายสีสันการดีไซน์ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีแบบเป็นร้อยๆแบบเลยอะถูกต้องไหมฮะ
อา
น่าจะมีเป็นพัน่แบบนะคุณ <laughs> น่าจะเยอะมาก
<chuckles> คือจริง ๆคือแบบน่ะหลากหลาย เพียงแต่ว่ารูปทรงเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณ
ครับ
สองถึงสาม รูปทรง คือลักษณะเป็นกระถาง
คือคล้ายคลึงกัน
ทรงกลมใช่ๆ
นะครับแต่ว่า
ๆเพียงแต่ว่ารูปแบบหรือว่าลวดลายเนี่ยอาจจะมีการ อ่า แล้ว แล้วแต่ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละโรงงานลงปั้น
ที่จริงกระถางแบบเนี้ยมันเป็นเหมือนงาน
ค่ะ
handmade เลยเนาะ
ใช
ที่แบบว่าจะมีแค่ชิ้นเดียวในโลก
่ๆ ใช่เลยครับทุกขั้นตอน Hand Handmade หมดเลย
ขึ้นอยู่กับฝีมือ ของแต่ละคน
ไม่ว่าจะเป็นการปั้น
อืม
การเขียนลาย เพราะทุก ทุก ทุกใบเนี่ยผ่าน เขียนลายด้วยมือทั้งหมด
เราสองคนอยากได้กระถางเป็นรายชื่อรายการอย่างเงี้ยค่ะกระปุกปัญญาสสามารถทำได้ไหมอะ
ได้เลยครับ
เขาทำได้นะคุณต้องบอกว่านี่คือสิ่งที่เราจะมากันในวันนี้แหละแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูเนี่ยไอ้เจ้าเขาเรียกว่าอะไรอะกระถางใช่ไหมกระปุกปัญญา
ได้นะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้ผู้ชายท่านหนึ่งที่คุณบอกว่าหล่อมาก
ใครเอ่ย ใครนะคนที่หล่อที่สุดที่นี่
<laughs> หล่อมากเขาจะพาเราไปดูเขาบอกว่าเขาทำไว้ให้รายการเราเลยอ่ะ
ค่ะ อ๋อ
อืมแล้วก็ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่เอกเองก็จะพาเราไปสอนอาชีพคุณผู้ชมด้วยนะครับเกี่ยวกับการทำเครื่องปั้นดินเผา
ค่ะ
ครับผม
ไม่รู้ว่ามันจะเป็นรูปเป็นทรงหรือเปล่า
ต้องลองครับต้อง
ต้องลองมันยาก
ปกติปกติ
ลอง
ไหมล่ะคะพี่เอก
มันจะขึ้นรูปยังไงครับพี่เอกมันมันเหมือนเครื่องที่มันหมุนหมุนอย่างนี้ไหม
ใช่ ๆ ขึ้นรูปบนแป้นปั้น เอ๊ย แป้นหมุน
เหมือนแป้นหมุนคือเราต้องประคองเขาเหรอคะแล้วมือ
ใช่ครับ ใช่ก็คือจะมีดิน
มือเล็กๆแบบนี้
สั้นๆแบบนี้ทำได้ไหมคะ
โอ้ ได้อยู่นะครับ <laughs>
<laughs> ได้อยู่
อ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปพบกับผู้ที่สนับสนุนนะครับเกี่ยวกับโครงการที่เราจัดทำขึ้นมาที่นี่ไม่ว่าจะเป็นทุก
ค่ะ ค่ะ
ชื่นนะคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือแบบเขาเอาแบบว่าน้ำที่เขาเตรียมไว้เพื่อที่จะมาต้อนรับเราคุณผู้ชมครับแล้วก็มาใส่ในภาชนะที่เป็นเครื่องปั้นดินเผามันเย็นมาก
ค่ะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแก่งค่ะ ท่านพิทักษ์ตั้งแต่งหรือว่านายกหนอ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ับสวัสดีครับส
ับ
ะ
วัสดีครับ
นายกหนอที่ทุกคนเนี่ยถ้าสมมติเรามาละแวกเนี้ยทุกคนจะรู้จักเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็
นายกพี่หนอ
แล้วก็แบบคอยดูแลกิจกรรมทุกกิจกรรมเลยแล้วก็โครงการต่างๆด้วย
ค่ะ
นายกครับก็คือเราเนี่ยมีส่วนที่เข้ามาดูแลในเรื่องของการสร้างอาชีพ
ครับ
การทำโครงการต่างๆ คนที่นี่เป็นไงบ้างครับ ตอบรับดีไหมในช่วงแรก
ครับจริงๆแล้วนะครับเรื่องเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยเขามีมานานแล้วนะครับเราแค่เป็นหน้าที่ส่งเสริมและสนับสนุนนะครับเราก็ต้องแสดงวิสัยทัศน์ได้รู้ว่าการจะส่งเสริมสนับสนุนไปทางไหนนะครับเช่นผลิตภัณฑ์นะครับพัฒนาเราก็ต้องผลิตภัณฑ์นะครับ
ๆครับ ครับ อืม
Product นะครับสินค้านะครับรวมถึงการโปรโมชั่น
อืม
นะครับรวมถึงการออกแบบถึงการแต่งกาย
อืม
ครับ
ประเพณีวัฒนธรรมเราต้องทำให้ได้หมดนะครับเพื่อเราจะ
โอ้โฮ
อ๋อ
ส่งเสริมเป็นการท่องเที่ยว
นายกหน่อ marketing นะอย่างเงี้ย
ทุกส่วนเลยค่ะ
คือดูเรื่องการ
<laughs> ใช่
นี่คือ Marketing
ตลาดด้วย คือดูในเรื่องของการสร้างอาชีพไม่เท่าไร
ใช่
คือดูในเรื่องของช่องทางการตลาดส่งเสริมให้คนในเนี้ยมีรายได้กันด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
และอย่างเงี้ยคือในเรื่องของการควบคุมคุณภาพต่างๆ เนี่ย เราได้มีการมาแบบ
ครับ
เขาเรียกว่าดูแลลงรายละเอียดเยอะแยะไหมครับ
ครับจริงๆแล้วตอนเรื่องคุณภาพเนี่ยเราบอกกันเลยนะครับเป็น จี ไอ เราเป็นจุดบ่งชี้ทางยุทธศาสตร์ของจังหวัดนครสวรรค์
อืม
ครับผม
ค่ะ
แห่งแรกและแห่งเดียวตอนนี้นะครับเรื่องเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยเพราะ
แห่งแรกแห่งเดียวเลย
ครับ
ฉะนั้นรับรองคุณภาพนี่เยี่ยม
เยี่ยมนะแล้วเห็นว่าเรื่องของรายได้เนี่ยเป็นอันดับต้นๆของนครสวรรค์เลยค่ะ
นะครับเรามีเลย
ยังไงครับ
ยังไงคะ
ครับเรื่องถ้าเราพูดถึงเรื่องสินค้า
นายกอะ
โอท็อป นะครับเราถ้ามานครสวรรค์เขาจะคิดถึงโมจิ
ครับ
ค่ะ
อืม
โมจิต้องเป็นอันดับหนึ่งแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ครับ ไม่ใช่เหรอ
นะครับครับเป็นเครื่องปั้นดินเผานะครับเป็นรายได้อันดับหนึ่งของนครสวรรค์
เดี๋ยวนะอันดับหนึ่งเลยนะคุณของ
ถูกต้อง
ใช่
นครสวรรค์
ครับคุณผู้ชมและด้านล่างของเราเนี่ยว้าวมากๆ
ค่ะ
กระถางกระปุกปัญญาครับรายการของเราเลย
อ่ะ
สวยงาม
คุณจองหรือยังว่าจะเอาใบไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณไปนัดแนะกับเขายังไงให้เขาทำมาเนี่ย
นัดแนะว่าขอหนึ่งใบ
<laughs> ขอ
จะเอา
จริงเหรอ
หนึ่งใบ
ไว้แจกคุณผู้ชมหนึ่งใบดูสิ
เนี่ยมาแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมต้องติดตามท้ายรายการ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีกระถางสวยๆมาแจกด้วยเผื่อที่คุณผู้ชมเองเนี่ยจะได้อ่าเอาไปปลูกต้นไม้กันเพราะว่านี่เป็นกระถางต้นไม้นะครับกระปุกปัญญาสวยงามเลย
ค่ะ
อันนี้คือเป็นการปั้นมือทั้งหมดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่เป็นงาน
ท่านนายก
handmade นะครับ
แล้วก็ทาสีด้วยมือทั้งหมดเลย
อืม
ใช่อันนี้ก็ลงสีคือพวกเครื่องปั้นดินเผาตัวเนี้ยนะครับเราบอกได้เลยว่าที่ที่ที่เราคุยบอกว่าหนึ่งนะครับหนึ่งชิ้นงานหนึ่งชิ้นเดียว
นะคุณ
ครับผมอืม
ในโลกนะครับเราปั้นดินขึ้นมาแต่ละชิ้นจะไม่เหมือนกัน
ครับ
รวมถึงกระบวนการผลิตเนี่ยเวลามันเผาออกมาสีก็จะไม่เหมือนกันแต่ละอัน
ค่ะ
โอ
อ๋อ
นะครับเพราะฉะ
้
สีไม่เหมือนด้วย
นั้นก็ใช่เวลาเราได้ไปชิ้นหนึ่งเนี่ยจะไม่เหมือนชิ้นอื่น
เห็นไหม
ค่ะ
ต้องกลับมาซื้อใหม่
นี่
ต้องกลับมาซื้อใหม่
แล้วการที่เราจะกลับมาซื้อเนี่ยฮะท่านนายกก็คือถ้าเขาจะเดินทางมาคือต้องมาเอาที่นี่ต้องมาซื้อที่นี่อย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่าเรามีการจำหน่ายไปที่ต่างจังหวัดด้วยยังไงบ้าง
จริงๆแล้วการส่งเสริมอาชีพอะนอกจากผลิตภัณฑ์แล้วนะครับมันก็รวมถึงโลจิสติกการขนส่งนะครับคนในตำบลเนี่ยบางคนเขาปั้นไม่เป็น
ครับ อืม ครับ
เขาก็สามารถออกรถมาคันหนึ่งขนส่งโลจิสติกไปขายที่อื่นที่อื่น
นี่ไง
โอ้โฮ
เป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ขึ้นอีกมาอีก
บูรณาการในชุมชนนะ คือครบทุกวงจร
ใช่ ใช่ในอนาคตเรื่องเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยนะครับดินนะครับเป็นวัตถุสำคัญนะครับ
ครับ อืม
ค่ะ
อนาคตมันหมดแน่นอน
ครับ
นะครับจะทำยังไงนะครับให้ประชาชนมีรายได้มีอาชีพนะครับยั่งยืนต่อไป
ครับ
นะครับเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างใหญ่ๆก็ต้องเล็กลงนะครับเป็นเครื่องปั้นก็
อืม
อ๋อ
จะสวยงามขึ้นเป็นลายวิจิตรขึ้นนะครับมีสินค้าที่แพงขึ้นนี่ครับเราเราตั้งเป้าหมายไว้ถึงขนาดนั้น
ครับ ก็คือ
นั่นไง
นะครับ
มันเพิ่มมูลค่า
นี่คือวิสัย
ใช่
ด้วยฝีมือ
ทัศน์นะ ของ
ครับ
ด้วยแบบแรงของพวกเรา
ผู้นำสุดยอด
ครับ
เป็นไง
ค่ะสุดยอดมากๆ
เชื่อไหมครับ ที่ผ่านมาเนี่ยช่วงโควิดเนี่ย
ครับ
สินค้านี่ผลิตไม่ทันนะครับ
เห็นไหม
เป็นเทรนด์การปลูก
เนื่องจากกระแสด้วย
ใช่จาก
ต้นไม้
อืม
วิกฤตเป็นโอกาสเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
คนไม่รู้ไปไหนกันปลูกต้นไม้อยู่บ้านขาย
โดยเฉพาะ
ครับ
ดีมากตอนนี้
คุณมะเดี่ยวของเราเนี่ยแหละค่ะ
คือผมนี่คือแบบว่า
ปลูกต้นไม้เป็นป่าแล้วค่ะตอนเนี้ย
ซื้อกระถางแล้วหลายๆคนเนี่ยบอกว่ากระถางบางทีแพงกว่าต้นไม้อีกนะถ้าสมมติไม่ใช่เครื่องปั้นดินเผาแบบเนี้ย
ถูกต้องอันนี้จริงค่ะคุณผู้ชม
ใช่
คุณผู้ชมหลายคนบอกว่าเนี่ยมันมีนี่คือเครื่องปั้นดินเผานะคุณผู้ชมที่หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยมันแบบมันจะเดิมๆหรือเปล่าเดี๋ยวนี้เขามีการทำออกมาหลายลวดลายหลายแบบมากๆ
ค่ะ อืม ลวดลาย นะ
ต่อยอดกันขึ้นมาครับคุณผู้ชมและก็ช่วงท้ายรายการในวันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูกันซิว่าการปั้นมันจะยากอย่างที่หลายๆคนคิดหรือเปล่าจะดู
ใช่ค่ะ
ไปดูว่ามะเดี่ยวจะปั้นได้ไหม
แล้วคุณเฟสเนี่ยมือแบบเนี้ยจะปั้นได้ไหม
ได้แน่นอน
อ่ะคุณผู้ชม
ต้องภูมิใจแน่ๆ
ครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตามเราทั้งสามคนเนี่ยไปลงมือปั้นกันนะครับแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยที่สนใจอยากจะนำอาชีพตรงนี้ไปต่อยอดเดี๋ยวลองไปดูกันซิว่ามันจะปั้นยากง่ายกันขนาดไหน
ค่ะ มันต้องง่ายแน่ๆค่ะคุณผู้ชมไปเลยค่ะ
ครับผมไปครับไหนๆเนี่ยเราก็เดินทางมาที่นี่แล้วเราจะไม่ดูถึงกรรมวิธีเนี่ยเป็นไปไม่ได
ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
้
ถึงที่แล้ว เรานั่งขนาดนี้แล้วคุณ
คือ คือเราต้องมาลองทำดูว่ามันจะยากขนาดไหนตอนนี้เรามีวิทยากรน้อยด้วยนะฮะ
ค่ะ น้องแบงค์ค่ะ
น้องแบงค์อายุยี่สิบหกปีสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
น้องแบงค์เองเนี่ยคลุกคลีอยู่กับที่นี่มาเท่าไหร่นานนานหรือยังเอ่ย
ะ
ก็นานแล้วครับตั้งแต่
ตั้งแต่เกิด
แล้วเริ่มฝึกอ่ะ
ฝึกเหรอครับก็ปีสองปีได้
ปีสองป
อุ้ย
ี
มาดูฝีไม้ลายมือ
เริ่มกันเลยไหม
เริ่มเลยค่ะ
นี่เราเราวางเซตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมกับดินที่เนี่ยทั้งสองคน
เขาผสมไว้เรียบร้อยแล้วก็ปั้น
วันนี้เราจะทำเป็นแบบกระถางทรงสูงขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวเราให้
ค่ะ
อ่า
ยังไงต่อคะ
น้องแบงค์สาธิตเลยดีกว่า
อ่าช่วงตรงกลางเราใช้มือควักน้ำ
กวัก
จุ่มน้ำครับ
มือ
น้ำ
สโลมไปที่
ชะโลมไปที่ดินทั้งหมด
ดินเลย ใช่ครับแล้วก็กลมให้มันนิ่ง
อ๋อ
กุมให้เขานิ่งเหรอคะ
อ่าใช่ครับ
คุณผู้ชมดูนะคะ ระหว่างน้องแบงค์กับคุณภูผากระปุกปัญญา
เดี๋ยวเดี๋ยว มันดูเหมือนมันดูเหมือนแบบอารมณ์แบบ
อ่าให้
คุณ
มันมัน
นิ่งประมาณเนี้ย
ของเขาขึ้นรูปแล้วของเขาขึ้นรูปแล้ว
ไม่มันไม่กลาง ผมก็ขึ้นอยู่เนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เบี้ยวอ่ะคุณผู้ชม
เอามือ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กันปึ๊บอ่า
มันเบี้ยว อ๋ออ่า
อ่าฝืนมันไว้ครับฝืนมันไว้
ฝืนไว้ฝืนไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ฝืนเขาไว้อ่ะ คุณคุณไม่ได้ทำจานรองนะ
โอ้โห
คุณผู้ชมคะ ดูสิคะ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคุณ
ไม่ง่ายเลยอ่ะ
มันไม่ง่ายเลยกับการที่แบบเขาจะขึ้นรูปออกมาแบบสักอันหนึ่งเนี่ย
คุณของเขาขึ้นครึ่งครึ่งอันแล้ว
ทำไมเขาขึ้นดีเออเนี่ยทำไมเขาทำแบบ
ดูสิวิเขามีการเอามือมาประกบตรงกลางด้วยอ่ะ
กบ
จริงจังมาก
คุณลองคุณลอง
ผมทำอยู่ผมทำอยู่
คุณทำไมมันเป็นจานค่ะ
แต่ว่าทำไมทำไมดินผมออกมาเป็นอย่างเงี้ย
ยังไงต่อคะ ถ้าดินออกมาเป็นนี้แล้วยังไงต่อ
ก็คือได้แหละ
ได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้นี
อ๋อได้ได้
่
อุ้ยเริ่มขึ้นมาเป็นจานค่ะโอ้ยเราทำกระถาง เริ่มขึ้นมาเป็นกระถางแล้วค่ะคุณผู้ชม
นี่อ่ะดูก่อนคือ
อือหือ คุณผู้ชมเชียร์ใครคะ
คือมันไม่กลางเลยครับคุณผู้ชมครับ
ระหว่างน้องแบงค์กับคุณมะเดี่ยวกระปุกปัญญา นี่เอามาเรื่อยๆแล้วคุณ
มันมันได้ไหม
ดูซิว่ากระถางของคุณเนี่ยจะเป็นทรง
นั่นไง <laughs> คุณพูดไปว่ามันเป็นอย่างนี้เลย
ทรงไหน เอ้า หลุดไปแล้วค่ะ
โหไม่ใช่เรื่องง่ายเลยอ่ะ
มันไม่ง่ายแต่
พยายาม กลม
แอบดูของเขาก่อนคุณแอบดูของเขาก่อน
ตอนนี้มันไม่ได้โอ้โห ของเขาทำไมมันเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ
ขึ้นรูปแล้วค่ะทางด้านนู้น
กลึง
ทำไมเหมือนง่ายจังเลยน้องแบงค์มันง่าย
ไปแล้วไปแล้ว
ก็ใช้เวลาฝึกฝน
มันง่ายมาก
อันนั้นคือเราทำไว้
บ้าง
เออค่ะไม่จริง
แล้วเราทำ
น้องแบงค์สุดยอดมาก
เฮ้ย เนี่ย เอาเอาเป็นว่าเท่านี้แล้วกันเอาเป็นเท่านี้แล้วกันน้องแบงค์ครับเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนิดนึง
ค่ะ
ครับ
คือประสบการณ์ของการทำเนี่ยก็คือของเราประมาณปีกว่า แล้วคือวันหนึ่งเนี่ยทำเยอะไหมครับ
ใช่ครับประมาณ
ต่อต่อวันถ้าสมมติว่าเราจะปั้นปั้นอะไรแบบเนี้ย
ก็แล้วแต่ขนาดดินไซซ์ที่เราจะปั้นครับ ถ้าขนาดใหญ่หน่อยก็น้อยหน่อยประมาณ ห้าสิบหกสิบ ใบ
ห้าสิบหกสิบใบต่อวัน
นี่คือน้อยแล้วนะคุณ
ใช่ครับ
ของเรานี่ทั้งวันยังไม่ได้ใบเดียวเลย
แต่ถ้าเกิดลูกเล็กลูกเล็กลูกน้อยก็ประมาณเป็นร้อยครับต่อ
เป็น
โอ้โ
วัน
ร้อย
ผลิต
ห
มากสุดนี่คือที่เราเคยนับว่าเราเคยทำเป็นชิ้นๆเนี่ยประมาณเท่าไหร่
เป็นร้อย ก็ประมาณร้อยกว่าร้อยสองร้อยลูกเล็กนะฮะลูกเล็กประมาณลูกเล็ก
ลูกเล็ก
ลูกเล็กร้อยสองร้อย
ประมาณสองร้อยอ่ะ
แล้วตอนนี้อะไรที่ต้องการมากที่สุดคะขายดีสุด
ใช่ ขายดีก็เป็นกระถางทรงช่อสูงธรรมดานะครับก็มีพวกจานรอง
อ๋อเป็นกระถางทรงสูง
อ
อืมไว้ปลูก
ืม
ขายดี
ต้นไม้ค่ะ
ก็ถางปลูกต้นไม้
เนี่ยเอาเป็นว่าวันนี้สนุกสนานกันมากๆขอบคุณน้องแบงค์นะฮะ
ค่ะ